รัฐธรรมนูญมาตรา 81 กำหนดให้รัฐต้องจัดการศึกษาอบรม และสนับสนุนให้เอกชน จัดการศึกษาอบรมให้เกิดความรู้คู่คุณธรรม จัดให้มีกฎหมายเกี่ยวกับการศึกษาแห่งชาติ ปรับปรุงการศึกษาให้สอดคล้องกับความเปลี่ยนแปลงทางด้านเศรษฐกิจและสังคม สร้างเสริมความรู้และปลูกฝังจิตสำนึก เกี่ยวกับการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม เป็นกลุ่มสาระที่จัดกิจกรรมการเรียนการสอน ตามที่รัฐธรรมนูญได้บัญญัติไว้ เพื่อพัฒนาให้คนไทย เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ทั้งร่างกาย จิตใจ สติปัญญา ความรู้ และคุณธรรมจริยธรรม มีวัฒนธรรมในการดำเนินชีวิต สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข บุคลากรกลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม จำนวน 11 คน 1. นายธีรวัฒน์ สกุลวัฒนาชีพ 2. นางสาวลาวัลย์ จันทคาต 3. นายจันเทพ สุขกระโทก 4. นางสาวนิจวรรณ ธรรมโกศล 5. นายอโนไทย หมั่นกิจ 6. นายกิติประเสริฐศิริรัตน์ 7. นางสิตานันท์ ชาญประโคน 8. นางรัตดาพรหมทร ย้ายกลับภูมิลำเนา 9. นางสาวณัฐกฤตา สิริวงศ์สุวรรณ 10. นายพอเจตแก้วกำกง และ 11. นายทวีศักดิ์ เตียงประโคน สาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ประกอบด้วย 1. สาระศาสนา ศีลธรรม จริยธรรม 2. สาระหน้าที่พลเมือง วัฒนธรรมและการดำเนินชีวิตในสังคม 3. สาระเศรษฐศาสตร์ 4. สาระประวัติศาสตร์ 5. สาระภูมิศาสตร์ กิจกรรมการเรียนการสอน กิจกรรมการเรียนการสอน เน้นผู้เรียนสำคัญที่สุด มุ่งให้ผู้เรียนมีทักษะในการดำรงตนอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข มีความสามารถในการสื่อสาร ความสามารถในการคิด ความสามารถในการแก้ปัญหา ความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต และความสามารถในการใช้เทคโนโลยี การแข่งขันทักษะทางวิชาการ และรางวัลที่ได้รับ ปีการศึกษา 2555 1. การประกวดมารยาทไทย ม.ต้น รางวัลเหรียญทอง 2. การประกวดมารยาทไทยม.ปลาย รางวัลเหรียญทอง 3. การประกวดโครงงานคุณธรรม ม.ปลาย รางวัลเหรียญทอง 4. การประกวดโครงงานคุณธรรม ม.ต้น รางวัลเหรียญทอง 5. การประกวดเพลงคุณธรรม ม.ปลาย รางวัลเหรียญทอง 6. การประกวดเพลงคุณธรรม ม.ต้น รางวัลเหรียญทอง 7. ตอบปัญหาทางกฎหมาย ตัวแทนระดับภาค 8. การประกวดเล่านิทานคุณธรรม ม.ต้น รางวัลเหรียญทอง 9. การประกวดเล่านิทานคุณธรรม ม.ปลาย รางวัลเหรียญทอง ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ค่าสถิติระดับโรงเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีค่าร้อยละของทุกรายวิชาเพิ่มขึ้น ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีค่าร้อยละเพิ่มขึ้นในรายวิชา หน้าที่พลเมือง เศรษฐศาสตร์ และภูมิศาสตร์ ส่วนสาระศาสนาศีลธรรมจริยธรรม กับประวัติศาสตร์ มีค่าร้อยละลดลง ด้านงานมาตรฐาน มาตรฐานที่ 2 ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ ตามตัวบ่งชี้ อยู่ในระดับคุณภาพมาตรฐาน ดีเยี่ยม โครงการที่ดำเนินการในปีการศึกษา 2555 งานเหล่านี้ล้วนเป็นภารกิจ ที่เราต้องร่วมกันกระทำ ความสำเร็จในเบื้องต้นจะเกิดขึ้นมิได้ หากไม่ได้รับความร่วมมือ ความสามัคคีของพี่น้องเพื่อนครู ตลอดจนการสนับสนุนและให้คำปรึกษาจากผู้บริหาร กลุ่มสาระสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ขอขอบคุณทุกท่าน มาณโอกาสนี้ แผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา 2556
สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนครูทุกท่านครับ วันนี้มีความยินดีอย่างยิ่งครับที่เราได้มีโอกาสมาพบปะกันนะครับสำหรับโครงการและก็แนวทางการจัดการศึกษาของกลุ่มสาระสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ในปีการศึกษา 2556 นี้นะครับ เราได้วางเป้าหมาย ให้กับผู้เรียนไว้ดังนี้ครับ ข้อที่ 1 ผู้เรียนมีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อที่ 2 ผู้เรียนแสดงออกถึงความเป็นไทยอย่างภาคภูมิ ข้อที่ 3 ผู้เรียนเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ ข้อที่ 4 ผู้เรียนมีคุณธรรมและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และข้อที่ 5 ผู้เรียนมีวิถีชีวิตประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขสำหรับโครงการและกิจกรรมที่เราจะดำเนินการในปีการศึกษา 2556 ประกอบไปด้วยโครงการมารยาทงาม โครงการวันสำคัญ โครงการส่งเสริมความเป็นเลิศทางสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม โครงการสร้างเสริมคุณธรรมในสถานศึกษา และโครงการห้องสมุดกลุ่มสาระอาเซียน โครงการต่างๆเหล่านี้นะครับ ในนามของหัวหน้ากลุ่มสาระสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะได้รับความร่วมมือจากพี่น้องเพื่อนครูเช่นเคย ขอบคุณครับ